สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันเหมือนเดิมนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟัง เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะยูก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาทุกครั้งก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะ ช่องยูมารุมฮักนะยูไม่มียานวิเศษใดๆ ไม่อาจหยั่งรู้ล่วงหน้าได้ว่าตัวเลขจะมาตัวไหน เป็นแค่การคำนวณคิดค้นขึ้นตามสูตร นำมาฝากเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้หุ้นทั้งวันของเรานะคะ ให้เด่นสี่กับเก้านะคะ รูดสี่ก็จะมีเข้านิเช้า นิบ่าย นอยวี นอยวีนี้เด้งสี่นะคะ แล้วก็รูดเก้าก็จะมีนิเช้าเจาะเก้าเจ็ดนะคะ ห้างเช้า ห้างบ่ายเด้งเก้านะคะ นอยปกตินะคะ แล้วก็ลาวพัฒนาเจาะเก้าแปด อันนี้ก็คือหุ้นของวันนี้เนาะ สำหรับพรุ่งนี้นะคะ วันที่เก้า ให้เด่นหนึ่งแปด จับคู่ให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แปดศูนย์ แปดสี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งแปด ศูนย์แปดสี่ นะคะ ต่อกันที่ลาวสตาร์นะคะ วันนี้ลาวพัฒนาเข้าตัวเด่นเจ็ดนะคะ ในสูตรมีเจ็ดสาม แต่จับเจ็ดสามไม่ได้ก็เข้าตัวเด่นเจ็ดไปนะคะ วันนี้ลาวสตาร์เข้าตัวเจาะเจ็ดหนึ่งนะคะ ในสูตรตัวเด่นหลุดนะคะ แต่ก็เจาะเข้าก็ดีใจด้วยแล้วกันนะคะ พรุ่งนี้ให้เด่นศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า หนึ่งห้า แปดสาม แปดสี่ สามสี่ ห้าศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ห้า สามหนึ่งห้า สี่แปดสาม ศูนย์แปดสี่ หนึ่งสามสี่ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่แปดสาม สี่สามหนึ่งห้า เด่นศูนย์หนึ่งค่ะ มาต่อกันที่ฮานอย ฮานอยวันที่แปด ฮานอยเฉพาะกิจเข้าตัวเด่นรองแปดนะคะ ในสูตรไม่มีคู่ ส่วนฮานอยพิเศษนะคะ เข้าตัวเจาะแปดหนึ่ง ตัวเด่นหลุดนะคะ เจาะเข้าก็ถือว่าเข้านะคะ ส่วนปกติเข้าตัวเจาะสามเก้า ตัวเด่นหลุดนะคะ ก็เข้าเหมือนกันนะคะ วี ไอ พี นะ ลืมแล้วว่า วี ไอ พี ออกอะไร จำไม่ได้แล้วนะคะ วี ไอ พี ออกสามสี่หรือสี่สามนี่แหละค่ะเนาะ จำไม่ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่นหนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด สามแปด ศูนย์หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ แปดห้าสาม หนึ่งห้าแปด เจ็ดสามแปด สามศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดห้าสาม แปดสามเจ็ดศูนย์ เด่นหนึ่งเจ็ดนะคะ ส่วนฮานอยพิเศษให้เด่น สามหนึ่ง สามสี่ หนึ่งสี่ แปดหก แปดเจ็ด หกเจ็ด สี่สามหนึ่ง แปดสามสี่ หกหนึ่งสี่ เจ็ดแปดหก สามแปดเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด หกสี่สามหนึ่ง สามเจ็ดแปดหก แปดหกหนึ่งสี่ เด่นสามหนึ่ง ฮานอยปกติเด่นสามหก สามศูนย์ หกศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งสอง เก้าสอง ศูนย์สามหก หนึ่งสามศูนย์ เก้าหกศูนย์ สองหนึ่งเก้า สามหนึ่งสอง หกเก้าสอง เก้าศูนย์สามหก สามสองหนึ่งเก้า สองเก้าหกศูนย์ เด่นสามหกค่ะ ต่อกันที่ฮานอย วี ไอ พี เด่นสี่เก้า สี่ห้า เก้าห้า สามเจ็ด สามแปด เจ็ดแปด ห้าสี่เก้า สามสี่ห้า เจ็ดเก้าห้า แปดสามเจ็ด สี่สามแปด เก้าเจ็ดแปด เจ็ดห้าสี่เก้า สี่แปดสามเจ็ด แปดเจ็ดเก้าห้า เด่นสี่เก้านะคะ ครบแล้ว ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้า ขอให้สูตรแอดเข้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ